ปุ่มที่สองนะคะ ถัดลงมาจากปุ่มปรับความตึงได้นะคะ ก็จะเป็นตัวปุ่มตัวเข็มตรงนี้ค่ะ เราจะใช้นะคะปลายปากกาแตะที่หน้าจอตรงบริเวณเข็มหนึ่งครั้งค่ะ เห็นไหมคะ หน้าจอที่จะแสดงขึ้นมาก็จะเป็นหน้าจอนี้ค่ะ ง่ายๆเลย ด้านบนก็จะเป็นแถบของตัวเข็ม ก็จะมีให้เลือกค่ะ หรือว่าให้เราอะค่ะไปบอกตัวจักรนิดนึงนะคะว่าเข็มที่เราใช้อยู่ตอนนี้เป็นเข็มลักษณะแบบไหนแค่นั้นเองค่ะ หลักๆเนี่ย เริ่มต้นก็จะเป็นเข็มเดี่ยว เข็มเดี่ยวเนี่ยก็คือเราใช้เข็มที่เป็นลักษณะ เช่นเราใช้เข็มเย็บผ้าทั่วไป เข็มเย็บผ้ายีน เข็มเย็บผ้ายืดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้ตัว เลือกนะคะที่เป็นเข็มเดี่ยวแบบนี้ได้เลย ส่วนถ้าเราใช้เข็มคู่ ซึ่งจะบอกเลยค่ะว่าตอนนี้เข็มคู่เนี่ยมีหลายขนาดมากๆ มันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ สองจุดศูนย์ ก็คือระยะของตัวเข็มนั่นเองค่ะ ระยะจากเข็มเล่มที่หนึ่งกับเข็มเล่มที่สองเนี่ยห่างกันก็คือ สอง มิล แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น สองจุดห้า สามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะเป็นความกว้างของเข็มคู่ เวลาเราใช้เข็มคู่ขนาดระยะห่างเท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยให้เรามาเลือกตรงหน้าจอ หนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ เป็นการบอกตัวจักรเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเข็มคู่ของเราอะค่ะ ใช้ความกว้างเกินขนาด ป้องกันไม่ให้ตัวเข็มคู่เราอะพูดง่ายๆ ไม่ให้หักแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ได้เลือกใช้ลายที่เหมาะสมกับตัวของเข็มคู่ ที่เราเลือกไว้ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าเข็มพาย เข็มพายคือเป็นการเลือก การใช้เข็มพายในการปักฉลุตัวเนื้อผ้า ซึ่งอันนี้ค่ะเวลาที่เราใช้เข็มพายเนี่ยเราก็ต้องมาบอกตัวจักรด้วยนะคะ ด้านล่างค่ะ ก็จะมีตัวแผ่นเพลทค่ะ อันนี้ก็จะมีตัวแผ่นเพลทเจ็ดมิลกับตัวแผ่นเพลทศูนย์มิลนะคะ ตัวแผ่นเพลทเจ็ดมิลเนี่ยเราจะใช้ในการเย็บ ส่วนแผ่นเพลทที่เป็นศูนย์มิลเนี่ยเราจะใช้ในการปักค่ะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเย็บเนี่ยให้เราเลือกแผ่นเพลทเจ็ดมิลแต่ถ้าเราใช้ในหมวดของการปักเนี่ยให้เราเลือกแผ่นเพลทศูนย์มิลค่ะ ส่วนถ้าเราจะเลือกแผ่นเพลทศูนย์มิลนะคะ ในการเย็บเนี่ยชนแนะนำค่ะว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ เราใช้เย็บเส้นตรงอย่างเดียว แต่ใช้เย็บพวกลายที่เป็นลายตกแต่งลายซิกแซกเนี่ยไม่ได้นะคะ เอาไว้สำหรับที่เราเย็บผ้าบางค่ะ อย่างผ้าชีฟองอย่างเนี้ยหรือการเย็บอะค่ะฝีเข็มที่เรารู้เลยว่าเราจะเย็บเส้นตรงบ่อยๆอย่างเนี้ยจะให้ฝีเข็มมันสวยขึ้นเนี่ยลองเลือกใช้เป็นเพลทที่เป็นศูนย์มิลนะคะ แต่อย่าลืมนะ ห้ามใช้ตัวแผ่นเพลทศูนย์มิลเย็บลายเด็ดขาดนะคะ แต่จริงๆเนี่ยจักรเขาจะ safety ให้เราอยู่แล้วค่ะ ถ้าเราเลือกแผ่นเพลทแล้วเราเลือกลายที่ไม่เหมาะกับตัวแผ่นเพลทตัวนั้นนะจักรเขาจะไม่อนุญาตให้เราใช้งานได้ค่ะ เราก็ต้องมานั่งเปลี่ยนแผ่นเพลทให้ตรงกับลักษณะลายอยู่ดีค่ะ ซึ่งอันนี้หน้าจอนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอแนะนำเกี่ยวกับเข็ม หรือว่าให้เราบอกจักรว่าเราจะใช้เข็มอะไรอยู่ แผ่นเพลทที่เราจะใช้ก็ให้เลือกจากหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเราจะออกจากหน้าจอนี้นะคะ ก็กดปุ่มกากบาทเหมือนเดิมค่ะหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะ หน้าจอก็จะกลับไปหน้าจอหลักแล้วค่ะสำหรับการใช้ปุ่มเลือกเข็มนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ แค่เราไปบอกตัวจักรไว้แค่นั้นเองค่ะ ถ้าเราเลือกไว้แล้วเราเปลี่ยนลักษณะของเข็ม ตรงเข็มตรงนี้ค่ะ ก็จะขึ้นสีเหลือง เห็นไหมคะ แปลว่ามันมีการปรับเข็มหรือว่าเปลี่ยนเข็มไว้ ถ้าเราเข้าไปดูค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราเลือกเข็มพายไว้ แปลว่าค่ามาตรฐานเดิมของเขาอะค่ะ เขาจะเลือกเป็นเข็มเดี่ยวไว้ ถ้าเรากลับออกไปปุ๊บอะค่ะ เห็นไหมคะ ตัวเข็มตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอปกติจะไม่ขึ้นสีเหลืองค่ะ จะบอกเลยค่ะว่าในส่วนของบริเวณหน้าจอตรงนี้มีประโยชน์นะคะ เราใช้เนี่ยในกรณีที่เราเลือกเข็มที่เป็นเข็มพิเศษ หรือว่าเข็มที่เราไม่ได้ใช้งานอยู่บ่อยๆเนี่ยเรามาบอกจักรนิดนึงค่ะ จักรเขาจะได้รู้ว่าเราต้องการทำงานอะไรอยู่ จะเป็นการป้องกันหรือว่าเป็นการช่วยให้เราเลือกลายเย็บ แล้วก็ป้องกันตัวเข็มที่เราใช้อยู่ไม่ให้หักด้วยค่ะ อันนี้ก็เห็นไหมคะว่ามีประโยชน์มากๆเลยค่ะ